Naming Baby lovely
ผมช่องน้ำอิง Baby lovely จึกวันนี้เรามาเล่นฟีฟายเย้
เย <laughs>
เรามาเล่นด่านหมดเข้าไปหรือว่าเกราะสวรรค์นะคะเราไปเล่นกันเลย
มันอัปเดตใหม่ใช่ปะ
ใช่ เป็นด่านเกราะสวรรค์ใหม่นะคะทุกคนเยี่ยมมาก ถ้าใครจะ add ก็ add มานะคะเนี่ยชื่อเราอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ยแก
<laughs>
เซนเซอร์ไว้หน่อยก็ได้นะ
เซนเซอร์อะไร <laughs> เซนเซอร์ทำไม
เซนเซอร์ชื่อเขาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แก เราเผยความลับบางอย่าง
<laughs> โอเค บรรยายเลย อันนี้เราก็มาหาปืนที่โรงงานนะคะแล้วใบบัวหายไปไหนเนี่ยใบบัว
เงี้ยว
ใบบัวอยู่ไหนอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
เข้ามาเอากล่อง <laughs>
อยู่ไหนอ่ะใบบัว ใบบัวไหนอ่ะ
ว่าไปว่าไป
เฮ้ยคนล่ะ คนล่ะ
ระวัง คนละคนละ
คนล่ะ
นี่
ใบบัวอยู่ไหนไม่รู้เลยใบบัว
เอาผ้าไหม
อยู่ไหน โอ๊ยทำไมขึ้น ระยะกากทุกคน คนล่ะครับ
ทำไมเราไม่เล่นแรงวะ
ไม่รู้
งง
คนก็น่าจะยังกำลังยิงกันอยู่
นี่คือ skin ปืนฉันนะฮะ ตัดมาหน่อยดิตัดมา ตัดมาได้ไหมอะ
บัวรู้จักพี่บีรู้จักไอ้บีมไหม
รู้จัก
บีมเพื่อน บีมเพื่อนโมอ่ะ คนเนี้ย
อืม เนี่ย รู้จักทำไมพี่แกสวยอยู่นะ
มา
น่ารักด้วย
ต่อ
อุ้ยแกคน
ไหน คนไข่หรือว่าคนอะไร
โอ้ยแก
<laughs> เขาก็เห็นคนอยู่สักพักแล้วแหละ
ไม่มีนะ อุ้ย snipe snipe
sniper เหรอ
snipe หนีหนีหนี
โอ๊ยจริงด้วย
แกหนีเลยหนีเลยหนีเลย
แย่ง ส่ง
หนีเลยหนีเลยปล่อยเขาไว้นี่แหละ
ใบบัว เอาตาย
โกโก้
เบา
ปั่น
โกโก้สายปั่นเฮ้ยไม่ใช่โกโก้ปั่น
ไปปะ
หิวแล้วอ่ะ
ออกปะ
ออกมา
เฮ้ยกากก็กากเล่น
ต่อไปเราไปเล่นแรงกันเถอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทุกคนค่ะแป๊บนึงนะคะอย่ามาค่ะเพราะว่าพอดีว่าฉันจะพาใบบัวไปเข้าห้องน้ำค่ะเพราะใบบัว
2,000 years later.
มันจะถึงยังไง
พี่เข้าอยู่โกไหนอะ
โอเค
โกเซ ไม่มีกระสุนแดงเลย
อ้าว หมวกแด
ตั้งแต่อยู่ซิลเวอร์
Silver
โอ้โหใครแบกใครแบก
Silver ค่ะ <laughs> Silver ค่ะ
นี่ไงปืนที่แกชอบ
ไหน AK เหรอ ไม่ใช่
โอ้ยเดี๋ยวดู
Woodpecker เขาก็ไม่ได้ชอบนะ
ดู
อ๋อ AK
เอาไหม
โอ้ยเปลี่ยนกับฟ้ามาแล้วก็เอา
เออไป
นี่ไงกระสุนแดงแก
เฮ้ยไหน
เนี่ย
ไหนวะไม่ใช่นั่นกระสุนซองควงกระสุนแดงจะเป็นอย่างนี้นี่อันนี้กระสุนซองพกกับซองควง
ใช่แล้วก็เขาเรียกว่ากระสุนเหลืองปะกระสุนเหลืองที่มันมีแดงข้างใน
เอาง่ายๆนะ
อ๋อใช่
กระสุนอะไรไม่รู้
โอเคโอเค
จะบอกว่ากระสุนอะไร
แล้วแต่ครับ
กระสุน SM ไม่รู้
SME
SME กลัวพูดผิดรู้สึกว่าตรงนี้มีศพ
มันเงียบมากเลยพีคมันต้องเดือดไม่ใช่เหรอ
ใช่เวลาที่มันจะเดือดมาก
มันใส่อะไรก็ได้กระสุน sniper มันใส่ตรงไหนอะแกใส่กระสุน sniper มาใส่ตรงไหน
ใส่ตรงไหนอะไรมันไม่ได้ใส่
อ๋อมาใช้กับอะไรอ่ะ
ก็ใช้กับ sniper ไง
อ๋อไม่มี sniper
ใช่
เฮ้ยเก็บมาทำไมวะลบ
ตอนนี้เราจะชนะให้ได้จะสุดแดงแล้วแกมีปืนไหนที่มันได้ใช้กระสุนไหม
นี่ไง SME
เออเขาได้แล้วไม่เป็นไร
มา โอเคไม่เอาอีกจริงเหรอเผื่อหมดนะ
ถ้าแกอยากรู้ว่ามันจะใช้กระสุนไหนเอามือมานี่นี่ให้แกทิ้งกระสุนอย่างงี้กระสุนแดงมานี่สองอันเนี้ยต้องการปืนต้องการกระสุนในนี้เพราะว่ามันจะเป็นลูกศรขึ้นอันนี้มันไม่ต้องการอะ
อืม โอเคเข้าใจละมาแกมาเอา SME มาเผื่อหมดมา
ไม่เป็นไรได้เร็วได้มาเยอะเลยนี่
ไหนโอ้เยอะอยู่งั้นเขาทิ้งเลย
ดูหวีมาที่บัว
นี่
หวีบนหัว
เดี๋ยว อีเขาเห็นคนอีกมันมีอันนั้นเว้ย
sniper
ไม่
แล้วก็ขยับ
เขามี AK อ่ะ
โอ้สามตัว
โอ้โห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 
จ้าชุบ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 อิงชุบอิงชุบ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
นั่งลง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 
โอ้ยแบตมาใกล้จะหมดอะไรตอนนี้วะเอาโอเคโหเขามียาตั้งหาก
ใช้ไอโฟนอะไร
iPhone 7 ครับ
เจ็ดธรรมดา
ใช่
เหลือ7 คนเองแกมันอ้อมมาด้านหลัง
จริงเหรอแกโดนคนยิงเอาปืน
อุ้ยแกมันมีอันนั้นน่ะที่อ้อมมา
เฮ้ย
ยิงยิงยิง
ตาย
มาแล้ว
เราได้ที่อะไรนะ
มันอยู่ไดมอนด์น่ะ
จริงเหรอ
อืม
เราได้ที่4นะคะ อย่างน้อยแล้วก็ดีแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี